โอ้โหไม่ได้มานานนะครับ วอนพรัตน์เฮ้ย เฮ้ยจำกันได้ไหมเนี่ย จำกันได้ไหม ไม่ได้มานานนะครับ วัยรุ่นบ้านวอ วันนี้ก็มายินดีกับรถใหม่เขานะ นี่เลย แม่ จัดหัวลากมา โอ้ สวัสดีครับ โอ้ รถใหม่มันต้องล้างด้วยป่ะ
โดนฝนมา
ฮะ
โดนฝนมาครับ
อะไรนะ โอ้ โอ้โหโอ้นี่ทุกซอกทุกมุมแม่
โดนฝนมา
ฮะ
โดนฝน
โดนฝน โอ้ มาดูสิอูไหน ฮะ อูโชคเหรอ โอ้ อูโชคอูโชคนี่ ฮะ ไหน แม่ไม่ใช่เหรอเจ้าของรถอ๋อ ไหน คนไหน <laughs> โอ้เขาก็ทำทะลุไปนู่นแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ อันนี้ต่อใหม่เลยเหรอ ฮะ ตุน ต่อใหม่เลยเหรอ ไม่ใช่บิวใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย ป๊าดดู สวยสวยสวย อันนี้ก็กี่เม็ดเนี่ย ตุน
7 เมตรยี่ครับ
7 เมตรยี่ เป็นฝามีเนียมใช่ไหม
เนียมครับ
นี่ โอ้โห สรุป ใครเจ้าของรถเนี่ยฮะตูนบ่
โอ้
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตูนบ่เจ้าของรถเนี่ย
ไม่ใช่คุณเหรอ
นี่ ซุ่มนะเราเนี่ยซุ่มนะนี่
ซุ่ม
<laughs> ซุ่มจริงๆเลย ไปขับหัวลากแป๊บเดียวเองออกรถเฉยเลย
ไม่ใช่ไหนผมเอาตังค์ไหนมาซื้อ
นี่ โอ้ดู เจอฝนเหรอ
ที่ฝนอยู่ไอ เขาปักครับ
นี่
ไม่ล่างเลยเดี๋ยวล่างไม่ออก
โอ้ให้มันเลอะบ้างเฮ้อ
ไม่เอาผมยอมให้เลยหรอก
นี่
เดี๋ยวเอาสีคืนไม่ได้ครับ
นี่ เดี๋ยวไปดูหัวกันหน่อยนะ อันนี้มันอะไรนะ36ว่ะ
ครับ
360 เอา ทำอะไรช่าง เดินสายไฟวะ
เปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนไฟหน้าใหม่
อ๋อเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ โอ้โห สีอะไรวะเนี่ย ต้น นี่มันสีอะไรเนี่ย
เขียว
ฮะ
เขียวเขาเรียกเขียวอะไรไม่รู้เหมือนกันพี่
เขียวเทาอะไรเนี่ย เขียวอมเทาหรือเปล่า ไม่ใช่เทาดีกว่า
เขียวดูดำ
อ๋อเปลี่ยนเป็นไฟตัวใหม่เลยเหรอ นี่ อันนี้ก็ทำสีมาจากอู่โชคนะครับ โอ้เป็นไฟตัวใหม่เลย นี่นะ
ใช่ ไฟยูโร5
ไฟตัวยูโร5 10น็อต เป็น10น็อตแล้วด้วยนี่ ไปได้ไหมนะ ของมันต้องมีจุยนะคะ ยางอะไร โอ้ยเฉะไปหมด รถใหม่นะครับ โอ้ย ใช่จะล้างทุกวันวะนี่ฮะตูน
วันครับ
ฮะ
วัน
มันต้องล้างทุกวันใช่ไหม
ครับ
เสาน่าจะ50นะเนี่ย สูงเท่าไหร่นี่
เม็ดสีครับ
เมตร40อันนี้คือทรงมาตรฐานเลยเหรอ
มันมีสูงกว่านี้พี่
หรือว่าเราสั่ง
เราสั่งครับ
เมตรสี่
ครับ รอคานไม่ได้สองคานหน้าเอาแค่นี้พอ
โอ้สองคานต้นไม่ใช่สามคานนี่เนาะ สองคาน ทุกซอกทุกมุม นี่
มาไหนครับ
ฮะ มาจากบ้านตัว
ไปหายิงมาเนี่ย
<laughs> ไปขับเล่นหน่อย
ฮะ
นี่ <laughs> สาราจะพาไปขับเล่นนี่
ไปหายิงมาเนี่ย
ไม่ ไอ้ฮีมันไปไหนไม่รู้ นี่ ดูนะครับดูเป็นตัวอย่างนะ ใครที่ ขับรถนะครับ นี่ อันนี้เราล้างน้ำอะไรน้ำแฟบเหรอ
น้ำยา
น้ำยา ไม่เป็นคราบใช่ไหม
ไม่เป็นหรอก
ถ้าเราล้างแฟบเป็นคราบเนาะ
เป็นหรอกถ้าล้างเฟซต้องเอาสไลด์ล่างนี่ก่อน สไลด์ล่าง
สไลด์ดีกว่าใช่ไหม ตัวนี้เป็น มือสองหรือว่ามือหนึ่ง
แม่มือสองครับ
แม่มือสอง เท่าไหร่แม่
1,160,000
ล้านแสน คือเราซื้อมาสภาพนี้เลยเหรอเนี่ย มีพวกอันนี้เลยเหรอหัวลากเนี่ย
ใช่
หรือว่าต่อใหม่หรือยังไง
ไม่ได้ต่อ
ซื้อมาเป็นหัวลากอย่างนี้เลย
มาเพิ่มแค่เดินระบบดำอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับเดินระบบดำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดินแค่ระบบดัม
แล้วก็ทำสีหัว
ทำสีหัว
ครับทำสีหัวทำสี หางโคน
แต่ก็คือมันเป็นหัวลากมาแล้ว
แต่เขาวิ่งพื้นเรียบมา
อ๋อ ก็คือรถเดิมเลยเดิมห้างเลยครับ นี่ สองเพลาเนาะ
ครับ พี่ไปซื้อ
มีงานให้วิ่งด้วยก็ซื้อตัว
นี่เอาซื้อมามีแล้วแบบ
จริงเหรอ ซื้อมามีแต่มันจะ มีคนล่างแบบนี้บ่
หาคนล่างครับ
เฮ้
เอายิงมาล่าง
<laughs> ขนาดรถเล็กๆยังไม่ค่อยอยากจะล้างเลยรถใหญ่ๆขนาดนี้ ไม่ได้ขยันเลย ทุกซอกทุกมุม
ล่างอะไรแล้วก็สีเอาสีพื้นอะไร
ฮะ
สีมันจะมอง
สีมันจะมอง เนี่ยถ้าได้บังโคลนเลสข้างหน้าสวยเลยนะ
แล้วอนาคตครับ
อนาคต
ดีกว่า
งานดินเป็นไงบ้างงานดินเนี่ย ได้วิ่งไหม
วิ่งอยู่พี่ วันนี้ ไม่ได้วิ่งครับ พอได้วิ่งนิดๆหน่อย
ไปเดิมวันไหน
เดี๋ยวพี่โอน
พรุ่งนี้เลย
ไปโอนก่อน
โอนก่อน
ครับ ไปโอนไปใส่พวกของสเตนเลสนิดๆหน่อยๆก่อนครับ
อ๋อ แต่งแบบไหนจะแต่งแบบไหน
ไม่เดี๋ยวเอาแบบ จีนๆพอแล้วครับ
คีน
ใส่ไฟเลย
เอาอย่างนี่ได้ลองชั่งน้ำหนักมายังนี่
ช่างแล้วพี่
เท่าไหร่นี่
15 ตัน8
15 ตัน 8อย่างคันนี้ใส่รวมได้เท่าไหร่ครับ
น่าจะได้29
ไม่มันน้ำหนักรวมของคันเนี้ย
4 45 500เอ้ย45ครับ
45 ตัน 45 ตันลบ15ใช่ไหม
ลบ15 800
ลบ15ไปร้อยเหลือเท่าไหร่
ประมาณ29 200 29 100นะครับ
29 ตันนะ ใส่เนื้อได้29 ตันนะ ไปไหม นี่เจ้าของรถนี่
ตัดไฟเลย
สวัสดีครับ เสี่ยตี ขอวิ่งด้วยนะ
ได้เลยครับทางงานเดี๋ยวลองงานก่อนครับ
ฮะ ลองงานก่อนนะ
ครับ ไม่ค่อยดี
ลองวันไหน
มันสวนขึ้นมาเก่ง
ฮะ ลองวันไหนครับนี่
เดี๋ยวดูก่อนไปเขาขนส่งก่อนพี่
ขนส่งก่อนนะ
ครับ ก็จะเขาขนส่งวันอังคารเนี่ยพี่
คันนี้ซื้ออยู่ไหนเสีย เนี่ย ฮะ
ประมูลครับ
ประมูลเหรอ
ประมูลรถคันนี้ซื้อร้านประมูล
ลานประมูลเลยนะ
ครับ ถ้าซื้อติดเลยไม่ต้อง
เราซื้อจากลานประมูลนี่เราซื้อออกมาเงินสดเหรอ
เบิกไปเลย ใช่ให้ไฟแนนซ์จัดให้ครับ
อ๋อให้ไฟแนนซ์จัดในลานประมูลเลย
ใช่ครับ
อุ้ยก็ถูกกว่ารถมาเยอะเลยเนาะ
เชื่อไหมต้นไม้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยรถมาไม่ใช่เท่าไหร่นะ3 ล้านเหรอ ฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็คือคันนี้แกก็ประมูลมานะครับประมูลมานะครับ
ไม่ตรงหรอกคัน
เบ็ดเสร็จก็2 ล้าน นิดๆนะครับก็ถือว่าประหยัดกว่าซื้อรถใหม่นะครับ
แม่อาตุนโทรเบอร์แม่เด้อ ตุนไม่เบอร์แม่
เจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวตอนวิ่งงานเดี๋ยว
แต่ตุนเขามาเอาแต่กระบะ
พามานั่งเล่นด้วยหน่อยนะ ดูฝีมือ การขับนะครับ
ขนาดตุนมาบ้านให้ไอ้เปิ้ลมาโทรหาแม่เขาเลย
อู้แสดงว่าตรงนี้น่ะต้อง ปูพื้นซีเมนต์แล้วมันแฉะ จะได้ง่ายๆหน่อย เครื่องนี้เปี้ยไหมเสีย
ถามตุ้นนะครับตุ้นครับ
เครื่อง นี่
แต่ก็ไม่มีอะไร
เดิมเลยเหรอเครื่องนี่
เดิมๆครับเดี๋ยวมีรอยแกะรอยอะไร
ยังไม่ได้รีแมป หรือเสียเลือกสีเองเลยเหรอนี่หรือเมียเลือก
ด้วยกันนี่เลยครับ
นะ มันลงสีอะไรครับนี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรถ้าไป
พี่ว่าสีแล้วนี่
ว่า มันสีอะไรอ่ะ ถ้าขนส่งลงอ่ะ ลงสีอะไร
จะรู้ไหมนี่เนี่ย
มันออกแบบ ผมก็บอกไม่ถูกนะ
พี่วุฒิไปไหนต่อ พี่วุฒิไปไหนต่อมาเนี่ย
โอเคนะใครรู้มั่งว่า <laughs> เขาจะลงสีอะไรนะ เจอกันใหม่นะ
ก็ไปหายิง